โปรแรงสุด TRITON MEGA CAB ที่มิตซูเอเบิลปทุมธานี สำหรับ Mega Cab รุ่น Pro ครับผมราคาอยู่ที่ 682,000 บาท มาพร้อมกับ 2 โปรเด็ดให้เลือกครับผม โปรแรกพิเศษคุ้มเลยครับผมขายเพียงราคา 549,000 บาทครับผม โปรนี้นะครับผมเราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟิล์มเซรามิก แล้วก็มีแม็ก liner แถมด้วยครับผม ครบรอบคันเลยครับผม แต่จะไม่ได้ชุดแต่งนะครับ มี1โปรนะครับผมออกรถเพียง 8,900 บาทครับผม พร้อมชุดแต่งรอบคันครับผม ก็จะมีชุดแต่งกระจังหน้าของวิเตอร์ครับผม พร้อมชุดตัว C สีดำเลยครับผม มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันสีเดียวกับตัวรถนะครับผมของวิเตอร์ครับผม อยากได้โปรคุ้มๆแบบนี้ หรือปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์โทรหาผมได้ครับผมเบิร์ตที่ปรึกษาการขายเบอร์โทร 0992729754 ครับผมที่เอเบิลปทุมธานีเลยครับ